เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะฮะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคุกกี้รันคิงดอมนะฮะห่างหายไปนานเลยนะครับคุกกี้ผมยังไม่ตายนะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เราจะมาสุ่มกาชาให้คุณผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับ
Come on, come on, come on, come on, baby. ให้คุกกี้ทำนายกัน
ไม่ได้ลงคลิปนานไม่ใช่อะไรหรอกกลัวคนดูเขาถามหานะว่าเอ้ยคุกกี้รันหายไปไหนตายแล้วหรือยังยังนะครับยังอยู่นะหน้าของผมยังอยู่นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปสุ่มกาชาครับขออวดเมืองนิดนึงก็แล้วกันพอดีเพิ่งแต่งเมืองเสร็จคุณโอ้โหเมืองผมนี่เป็นไงฮะสวยสดงดงามไหมฮะเป็นการแต่งเมืองในยุคโรมันฮะยุคนั้นเนี่ยเป็นแบบเหมือนกรุงโรมอะไรเงี้ยคุณผู้ชมฮะเป็นตลาดในกรุงโรมประมาณนั้นนะครับนะใครเคยดู Game of Thrones จะรู้ดีนะฮะอ่ะก็จะมีละครเวทีเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายให้ฟังทีละจุดก็แล้วกันเนาะก็จะมีร้านขายของรอบๆนะครับนะแล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารมีน้ำพุนะครับพอถัดมานะก็จะเป็นโซนไว้ให้เด็กเล่นนะครับมีชิงช้าสวรรค์นะฮะในยุคนั้นไม่มีหรอกคุณ <laughs> ผมใส่ไปงั้นแหละมันดูดีนะนะพอถัดมาครับมีร้านขายผักร้านขายน้ำปั่นร้านขายเนื้อฮะประมาณนี้นะครับเอางี้เดี๋ยวผมซูมออกเมืองใหญ่ๆให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกันเนาะนี่ เป็นไงครับชัดเจนใช่ไหมฮะอยากขยำเมืองตัวเองทิ้งจิบหายเลยแม่ง เมืองโคตรขี้เหร่เลยคุณโอ้ยฝั่งนี้ดูได้นะมาฝั่งนี้อีหยังวะนี่ฮะซูมไม่ดูนะครับนะดูดิสุสานมาอยู่หน้าโรงผลิตน้ำตาล
มึงคิดได้ไง Cee Zaa
อีหยังว่ามากนะครับนะโอเคคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่านะครับนะ 23,000 เพชรนะฮะแล้วก็รวมสุ่มฟรีอีก15นะครับนะแล้วก็มีสุ่มอันนี้อีก5นะฮะนะสุ่มสมบัตินะโอเคครับเรากดทีละ10เลยนะเดี๋ยวเอาความเค็มออกก่อนนะทีละ1ก่อนนะ skip ไปครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคไปครับ ไอ้พวกสุ่มมันเดียวเนี่ยมันมีโอกาสได้ epic ด้วยนะผมมักจะสุ่มตัวเดียวแล้วได้ epic ตลอดนะพอสุ่ม10 ครั้งไม่ค่อยได้แบบคุณแล้วแบบได้ของฟรีด้วยอ่ะนะฮะดวงมันเป็นแบบนั้นนะฮะนะอ่ะมาฮะสุ่ม10 ครั้งไปเลยเดี๋ยวผมเอาเศษออกก่อนดีกว่านะครับเอาความเค็มออกให้หมดความเค็มจงไปออกไปให้หมดความเค็ม โอเคครับมาจัดไปครับ10 ครั้งครับดู เฮ้ย2 ตัวมาได้ป่าวะตาหวานตาหวานฟุ้งฟิง มันช่างจ้าซะเหลือเกินนะ เกม skip ไปเลย skip ไปเลยครับมาไม่ต้องลุ้นเลยฮะนะตัว rare ครับโอเค เราสุ่มมาไหนดีอ่ะเดี๋ยวนะ คุกกี้พิเศษไหมครับหรือว่าจะเอาสุ่มคุกกี้ระดับสูงเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูก่อนดีกว่าว่าตัวละครผมเนี่ยได้ครบหมดแล้วนะทุกตัวแล้วแหละนะเหลือแค่3ตัวแต่3ตัวมันไม่ได้จำเป็นอะไรมากครับก็จะมีเจ้าตัวเสือนะครับแวมไพร์แล้วก็มันม่วงไอ้เจ้าแวมไพร์เนี่ยมันจำเป็นใน arena ฮะแต่การผจญภัยผมเฉยๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางนะครับนะเสือเช่นกันนะมันม่วงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเอาตัวไหนดีอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนะนี่อันนี้เป็นเซตที่ผมใช้ครับก็จะมีเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็มีชะเอมนะครับมามีสมุนไพรนะครับมี dark choco นะครับแล้วก็มีรสนม มีแค่ดาวเดียวเองฮะเอสเปรสโซ่ไม่เป็นไรนะครับเราเอาระดับสูงก็แล้วกันนะครับ ลุ้นครับลุ้นจัดไปครับระดับสูงมาตัวอะไรก็ได้ครับ2ตัวอีกแล้ววะ <laughs> อย่างว่าตาแดงเนี่ยเลย นั่นไงผมว่าแล้วมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
ส่องนานๆเดี๋ยวตาจะบอด ข้ามไป skip ไปโอเค ขอตัวอะไรก็ได้ซ้ำมาเฮ้ย ได้ว่ะคุณ ฟิงโอ้โห ฟิงเลย แยงเข้าไปในตาเลยครับแสงสีแดงเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไอตาสีแดงก็มีโอกาสได้นะครับผมลืมบอกไปเลยนะครับว่ามันไม่เกี่ยวมากเท่าไหร่นะว่าไอตาที่แบบว่าเป็นแบบวุ้งวิ่งนะฮะกับตาสีแดงนะเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสได้หมดแต่แค่ไม่เท่ากันเท่านั้นเองเนาะโอเคนะครับ มันมีคนทำรูปบอกไว้อยู่ฮะในกลุ่มนะคุณลองไปหาดูนะครับนะ Cookie Run Kingdom Official นะครับนะ เป็นกลุ่มนะฮะพวกคนที่เขาเล่นแบบเยอะๆนะครับเติมเยอะๆมีประสบการณ์มากเนี่ยเขาจะรู้ดีกว่าเรานะครับโอเค ข้ามไปครับผม skip เลยดีกว่าเสียเวลานะครับมา ฮึบจัดไป ฮึบโอ้โห3ตัวมาอีกแล้ว3ตัวนี้มีโอกาสออกเยอะหน่อย ฮึบ พอตาแดงเท่านั้นแหละมึงเอ้ย <laughs> จบเลย skip เลยครับ skip ไปโอเค โหอะไรวะเดี๋ยว สักหน่อย3ตัวมาอีกแล้ว <laughs> ถ้าเป็น3ตัวระดับ rare คุณโอกาสออกมันจะเยอะกว่า3ตัวที่เป็นระดับแบบ common นะโอเคนะครับนะ skip ไปครับ และยิ่งแต่เป็นตาแบบฟุ้งๆวิ่งวุ้งวิ่งด้วยอันนี้ยิ่งเพิ่มโอกาสออกมากเข้าไปอีกนะครับถ้าเป็นระดับแบบว่า rare นะครับ3ตัวนะนะฮะแล้วก็เป็นตาฟุ้งฟิ้งแต่ถ้าเป็นแบบระดับ common นะฮะแต่ตาแดงเงี้ยโอ้โหหมดเลยหมดเลยนะครับเค็มเค็มเค็มนะฮะ โอเค <laughs> เค็มจริงๆนะ เฮ้ยเอาแล้วนี่แหละฮะเห็นไหมฮะ rare 3ตัวครับฟุ้งฟิ้งนั่นไงผมบอกแล้วฟุ้งฟิ้งได้แล้วฮะได้มาแล้วครับ epic ฮะที่สำคัญเลยเราจะได้ตัวอะไรแค่นั้นแหละครับเรากดเลยนะกดฮะเอ้ยตัวแรกก็ epic เลยเนี่ย epic ฮะแบบนี้ฮะ epic แน่นอนครับตัวอะไรครับ เรามาลุ้นฮะ รอลุ้นรอลุ้น รอลุ้นคำพูดเขา เอา ไอ้บ้า <laughs> คิดว่าแต่ epic มาตัวแรก ลอยขึ้นฟ้าสนาน แสงสีฟ้าไม่ใช่มันต้องแสงสีม่วงนะครับนะถ้าเป็นตัวที่เราไม่เคยได้มันจะขึ้นคำพูดครับแต่ถ้าตัวไหนที่เราได้ไปแล้วอ่ะมันจะไม่ขึ้นคำพูดนะครับเอาละเอาละ หาเห็ดไหมเฮ้ยใครจะสู้กับฉันออกมาสิเฮ้ยตัวไม่เคยได้เปล่าโอ้โห ชัดเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
ชัด ใครจะสู้กับฉันออกมาสิไม่อยากได้ไม่อยากกินมันม่วง
Baba Booey.
น้ำตาแทบไหลโอ้ epic ทั้งดีเอาตัวอะไรมาให้ผมก็ไม่รู้ไอ้บ้าเฮ้ย มันม่วงไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับนะมันก็ดีอยู่แต่มันมีตัวที่ดีกว่าผมมีดีกว่าเยอะเลยแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้โอ้โหหมดกันนะครับ <laughs> อ่ะเราย้ายไปนี่บ้างฮะเอสเปรสโซ่มาครับเฮ้ยนี่แหละ ที่เราต้องการคุณตาฟงฟิง มันต้องแบบนี้เอสเปรสโซ่ครับสวยครับไปโอ้โหลุงนี้สุ่มเอสเปรสโซ่เอาเอสเปรสโซ่ซ้ำดีกว่าเนาะเอาเอสเปรสโซ่สัก3ดาวตอนนี้ผมติดอยู่ 8-30 ไปไหนไม่ได้ <laughs> เลเวลคุกกี้ก็มากอะแต่ว่าดาวก็แบบว่าโอ้โหดาวตัวละครแทบไม่มีเลยแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเอสเปรสโซ่1ดาวอะดวงผมเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วคนเล่นหลังผมสายฟรีด้วยนะฮะประธานโทษนะฮะเอสเปรสโซ่4ดาวครับผม <laughs> เกมนี้มันดวงจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะ มาแล้วมาแล้วตัวอะไรจ๊ะ สวยคุณสมุนไพรได้อยู่นะครับผมใช้ สมุนไพรที่ใครๆก็รู้คุณก็ใช้ ไปครับ หมดเปล่าหมดไหมมีอีกไหมอันนี้แหละนะครับนะ <laughs> เผื่อออก epic 2ตัวอะไรแบบนี้ไงโอเคน่าจะหมดแล้วแหละครับโอเคครับสวยครับได้อยู่ฮะเราตามด้วยสุ่มสมบัติครับ5ครั้งมาครับ อะไรเอ่ยครับตำรา เขาควายก็ดีนะครับนะเขาควายนี่ผมใช้อยู่ ตำราไหมหนังกระติกไม่ได้ใช้เลยว่ะส่วนมากผมจะเน้นแบบว่าทีม buff แบบทั้งทีมมากกว่านะครับนะขออัพน้องสมุนไพรหน่อยนะครับไป นี่แปลงร่างเป็น2ดาวแล้วจ้า โอเค เรียบร้อยนะครับนะเอ้า ดาวเดียวนี่หว่า
Nope.
<laughs> ผมลืมเบอร์อีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อเศษอีกนะครับขายอีก20ใช่ป่ะเราต้องหานะฮะนะหาใน arena หาในแบบร้านค้าอะไรประมาณนี้นะฮะนะโอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการสุ่มเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ไม่พอนะครับนะ 2,400นะครับเดี๋ยวต้องเก็บอีก600 เดี๋ยวผมจะดองเพชรไว้แล้วก็มาสุ่มให้คุณผู้ชมดูก็แล้วกันเนาะเพราะปกติเนี่ยได้ 3,000 เพชรแล้วก็กดไปตลอดเลยอะฮะนะแล้วเดี๋ยวต้องจัดเมืองใหม่ด้วยเน่ามากขี้เหร่มากอายเขา เอาละครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบยังไงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊าย